วันนี้สายตรวจจะฟังหางตุ้มกับหูตั้งก่อนนอนนะคะ
เดี๋ยว
มา หางตุ้มกับหูตั้ง
ตุ้มตา
ครับหางตุ้มนี่พี่หูตั้งนั่งรับแดดยามเช้าขณะที่น้องหางตุ้ม ขณะที่น้องหูตั้งตื่นเต้นกระโดดไปมา กระเป๋าอยู่ไหมกระเป๋าอยู่ไหนผ้าเช็ดหน้าล่ะกระติกน้ำล่ะ โอ๊ย พี่หางตุ้มช่วยหน่อย สายแล้ว
น้อย
ช่วยหน่อยใจเย็นใจเย็นหูตั้งหยุดกระโดดสักประเดี๋ยวสูดลมหายใจเข้าลึกๆดีมากน้องรักเป่าลมหายใจออกให้หมดท้องเลย หายใจเข้า ฮึบ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอ้เก่งมากครับ ต่อไป หูตั้งรู้สึกอย่างไรบ้างหางตุ้มถามน้อง แห่รู้สึกว่าไม่ต้องรีบร้อนแล้วเมื่อกี้กลัวลืมของกลัวไปไม่ทันหูตั้งกลัวไปเองแหละ ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนกันดีกว่า โรงเรียนกันดีกว่า หลังเลิกเรียนเมื่อสองพี่น้องกลับถึงบ้านหูตั้งทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะหางตุ้มยังพูดไม่จบหูตั้งร้องไห้โฮ ใจเย็นใจเย็น
ใช่
หายใจใช่ร้องไห้เลยหายใจเข้าลึกๆเป่าลมหายใจออกให้หมดท้องเลยหางตุ้มบอกน้องเอาหายใจเข้าฮึบ
ใช่
หายใจออก หายใจเข้าฮึบ หายใจออก
ตุ้ม
ใช่ครับหูตั้งหายใจเข้า
ใช่
ค่ะร้องไห้ร้องไห้ถ้าร้องไห้ใส่ตัวต้องหายใจเข้าฮึบ หายใจออก ไม่ชอบไม่ชอบเพื่อนล้อว่าหูตั้งหัวด่างหูตั้งยังคงโกรธ แล้วพี่เข้าใจพี่เข้าใจหูตั้งมาผ่อนคลายความโกรธกันดีไหม หายใจเข้าเป่าลมหายใจออกหายใจเข้าฮึบ หายใจออก <laughs> อ้าวหูตั้งหลับตาหูตั้งหลับตา
จับเจอ
หายใจเข้า ฮึบ หายใจเข้าฮึบ หายใจออก โอ้ไม่ช้าหูตั้งก็ยิ้มออกหายตัวยิ้มออกหรือยัง
อ่อน
ยิ้มออกแล้วหางตุ้มชวนคุยวันนี้หูตั้งทำอะไรบ้างที่โรงเรียนอ้าวอันนี้หูตั้งทำอะไรครับ
น้ำทุย น้ำพน
อันนี้หูตั้งทำอะไรนะ
น้ำพน
เล่นกับเพื่อนอันนี้ล่ะครับ
พน
ข้าวเล่นกับเพื่อนอัน
พน
ครับผมอันนี้ล่ะ
เท่า
กินข้าว
เท่า
กินข้าว
เท่า
แล้วทำอะไรอีก ทำอะไรอีก อ่านหนังสือ หูตั้งอ่านหนังสือ หูตั้งอ่านหนังสือ หูตั้งทำอะไรอีก
ถือ
ครับหูตั้งอ่านหนังสืออันนี้ล่ะหูตั้งทำอะไรนี่
ทำผลผัก
ปลูกผัก และคิดถึงเรื่องสนุกสนุกที่ได้ทำในวันนี้ มีตั้งหลายอย่างเลย
งาน
มีตั้งหลายอย่างเลยนะคะ
งาน
หูตั้งขอบคุณพ่อแม่ที่เตรียมอาหารอร่อยให้เรา อันไหนแม่ อันนี้แม่ อันไหนพ่อ
พ่อ
พ่อ อันไหนหูตั้ง
ตุ้มตัง
อ๋อ อันนี้หูตั้ง อันนี้หางตุ้ม แล้วก็ขอบคุณพี่หางตุ้มที่สอนหูตั้งหายใจเข้าหายใจออก ขอบคุณวันหยุดด้วย เพราะเราได้มาเที่ยวด้วยกัน ไหนจบหรือยังหน้าสุดท้ายแล้ว ครับ หน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห เราขอบคุณได้ทุกอย่างเลยเนาะพี่หางตุ้ม นี่ ต่อไปสายตรวจมากอดแบบผีเสื้อมา ใช่แล้วเราขอบคุณตัวเองได้ด้วยนะ จากนั้นหางตุ้มก็ชวนน้องกอดกอดแบบผีเสื้อ นี่กอดแบบนี้กอดแบบนี้กอดแบบผีเสื้อ รู้สึกสบายไหมคะ รู้สึกสบายไหมคะ นี่กอดแบบนี้กอดแบบผีเสื้อทำให้เรารู้สึกสบายกอดแบบชิลตันชิลตันยังไง ชิลตันนี่ชิลตันแบบนี้ตึ๊บตึ๊บนี่กอดชิลตันจะรู้สึกหัวใจเต้นตึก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 
ติ๊กตัก
หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
ติ๊กตัก
ตึกตักเลย หูตั้งกอดตัวเองแล้วรู้สึกดีจังอ้าวเอากอดเอากอดแบบชิลตันอ้าวสายตรวจกอดแบบชิลตัน
ตัก
เล่นแล้วหัวใจจะเต้นตึกตัก ตักตึกตัก กอดแบบชิลตันไงนี่ชิลตันกอดนี่หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
ติ๊กตัก
หูตั้งรู้สึกอุ่นดีนะคะ จากนั้นกลับมาบ้านแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วทั้งสองจึงเก็บข้าวของก่อนกลับบ้านกันนะคะ นี่ฝนตกแล้วนี่ฝนตกหนักอยู่ข้างนอก หางตุ้มนอนหลับสบายนี่อันนี้หางตุ้มนอนหลับสบาย ส่วนหูตั้งตื่นตกใจกลัวเสียงฟ้าผ่าเอาหายใจเข้าเอาหายใจเข้าหายใจเข้าฮึบ หายใจเข้าฮึบ หายใจออก หายใจเข้าฮึบ อ้าวจบก่อนเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ นี่ครับโอ้โหส่วนง่วงนอนแล้วครับบ๊ายบายครับ